นี้ วันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ พามาชมโรงงานนิดนึงนะครับ ช่วงบ่าย พักงานก็เลยทำคลิปเล่นๆนะครับ อันนี้ ช่างไม้นะครับ นี่ช่างไม้ นะครับอันนี้ก็เตรียมงานนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่การเงินนะครับ ทำกระจกให้ด้วยนะครับ อันนี้ นะครับ นี่ช่างประกอบนะครับ โอ้ยไม่มีที่จะเหลือแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็คือเตรียมจัดส่งนะครับคู่นี้เตรียมจัดส่ง นะครับ อันนี้ก็เตรียมจัดส่งนะ เนี่ยเตรียมจัดส่งครับแล้วก็วันนี้ นี่ออกส่งนะครับยกขึ้นรถแล้วครับ เตรียมเดินทาง